พี่น้องเกษตรกรชาวนาเคยเจอปัญหาอย่างนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ
ปัญหาฟางพันโรตารี่มันทำให้การทำนาของผมช้าลงครับ
นางผมมีแต่ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหางข้าวลาย แก้ไงก็ไม่หาย
แล้วแก้ปัญหานี้กันอย่างไร
ก็เผาฟางไง
เป็นการแก้ปัญหาที่ผิดครับ เพราะการเผาฟางไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาตอซังข้าวหรือลดการเกิดข้าวดีดได้แต่อย่างใดกลับทำให้หน้าดินเสื่อมโทรมดินแน่นไม่มีอากาศถ่ายเทภายในดินมีสารพิษตกค้างจากสารเคมีทำลายแมลงตามธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อพืชทำให้เกิดเชื้อโรคในดินพืชขาดความต้านทานโรคทำให้พืชกินปุ๋ยได้ไม่ดีใช้ปุ๋ยมากขึ้นทำให้เกิดภาวะโลกร้อนแถมยังผิดกฎหมายอีกด้วยหรืออาจจะเป็นฆาตกรโดยที่พี่น้องไม่รู้ตัว
แล้วใครจะช่วยเรา
วันนี้เราขอแนะนำ
หัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรทางออกของเกษตรกรไทย เพียง 7 วันปัญหาตอซังข้าวและข้าวดีดจะไม่ใช่เรื่องหนักใจอีกต่อไปเพียงพี่น้องใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรด้วยจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์พิเศษไม่เป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิตมีประสิทธิภาพในการย่อยสลายตอซังข้าวเมล็ดข้าวดีดตกในนาซากพืชซากสัตว์ให้กลายเป็นปุ๋ยได้ถึง 800 ถึง 1,000 กิโลต่อไร่ปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดินเพื่อให้พืชนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องปรับโครงสร้างดินให้สมดุลลดแก๊สในดินทำให้ไม่เกิดความร้อนภายในดินเพิ่มธาตุอาหารทำให้ดินสมบูรณ์มีประสิทธิภาพในการแข่งแย่งพื้นที่จากจุลินทรีย์ตัวไม่ดีที่ก่อให้เกิดโรคจึงสามารถป้องกันโรคเชื้อราและแบคทีเรียต่างๆได้เป็นอย่างดีช่วยดูดซับสารพิษที่ตกค้างในดินทำให้หน้าดินสะอาดเพิ่มธาตุอาหารทำให้ดินสมบูรณ์ทำให้การขยายรากพืชทำงานได้ดีเป็นการเพิ่มปริมาณของรากให้มากขึ้นกว่าเดิม 3-4 เท่าทำให้เพิ่มผลผลิตมากขึ้น 1 แกลลอน 5 ลิตรใช้ได้ถึง 10 ไร่ลดค่าใช้จ่ายในการทำลายตอซังข้าวและเมล็ดข้าวดีดผลผลิตเพิ่มขึ้น 1 เกวียนต่อ 1 ไร่ภายใน 3 ฤดูกาลเพียง 7 วันคุณก็สามารถคาดเพื่อหว่านได้เลยลดต้นทุนลดข้าวดีดลดเคมีลดโลกร้อนเพิ่มผลผลิตข้าวแข็งแรงรากยาวใบหนาลำต้นแข็งแรงข้าวรวงใหญ่ไม่ล้มง่ายเมล็ดข้าวสมบูรณ์น้ำหนักดีความชื้นต่ำขายได้ราคากำไรดีไม่ขาดทุน
โอ้โห7 วัน
หัวเชื้อน้ำหมักชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตร 1 แกลลอน 5 ลิตรใช้ได้ 10 ไร่ราคาพิเศษวันนี้เพียง 1,750 บาทยังไม่พอถ้าสั่งซื้อตอนนี้ 1 ลัง 4 แกลลอนแถมฮอร์โมนสูตรเร่งการเจริญเติบโตฟรีราคา 800 บาทและฟรีค่าขนส่งสนใจติดต่อโทร 02-503-1774
ตัวช่วยของผม
ตัวช่วยของผม
เพียง 7 วันปัญหาเกี่ยวกับตอซังข้าวและเมล็ดข้าวดีดก็จะไม่มากวนใจพี่น้องชาวนากับหัวเชื้อน้ำหมักชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรเพื่อรอยยิ้มของพี่น้องเกษตรกรไทย
สินค้าประกันความพอใจ 7 วันไม่ย่อยยินดีคืนเงิน